ว่าจริงๆหนูสวอปก่อนทำงานทุกทุกอาทิตย์ค่ะจริงๆไม่ไม่ถึงอาทิตย์หรอกประมาณห้าวันห้าวันต้องสวอปห้าวันต้องตรวจห้าวันต้องตรวจเพราะว่ารอผลสองวัน
อืม
แต่มันจะได้ทำงานต่อเนื่องได้ แล้ววันที่เก้าหนูไปตรวจปุ๊บวันที่สิบเอ็ดผลออกก็บอกติดเชื้อติดเชื้อหนูก็เข้าไปรักษาโรงพยาบาล ก็เข้าโรงพยาบาลไปสองวันหนูก็ตรวจซ้ำก็ไม่มีเชื้อแสดงว่าหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นเชื้อที่รับมาแล้วมันติดค้างอยู่แล้วช่วงที่สวอปเขาแย่เข้าไปอ่ะ มันยังไม่เข้าไปสู่ร่างกายเราอะพี่ก็ติด
อ๋อ
แต่ว่าหนูก็อยู่กักตัวจนครบ ทีนี้มันทำให้หนูคิดเลยว่าโอ้หนูเป็นคนที่ระวังที่สุดเลย ประมาทไม่ได้เลย คิดดูหนูยังหนูยังติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้น หลังจาก ออกมาจากโรงพยาบาลครั้งนั้นนะคะ หนูดูแลตัวเอง ถ้าออกไปข้างนอกคือแมสสามชั้นเลยนะ แมสสามชั้นเลย
อืม
แล้วหนูจะล้างมือ ตลอดเวลา
อืม
ทำอะไรหนูก็จะล้างมือแบบ ดูแลตัวเองมากกว่าก่อนเข้าบ้านหนูจะฉีดสเปรย์ทุกอย่างก่อนเข้าบ้าน
อืม
ถอดเสื้อผ้าออกกลับบ้านหนูล้างหนูอาบน้ำเปิดน้ำร้อนราดตัว แล้วก็สระผมทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือดูแลตัวเองชีวิตมันมันอยู่ยากนิดนึงแต่แต่เราเราต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็พูดกับเพื่อนๆกับทุกๆคนให้กำลังใจทุกคนว่าจง จงทำคำนี้ให้สำเร็จนะ เราต้องแก่ตายไม่ใช่ป่วยตาย
อ่า เราต้องแก่ตาย อย่าป่วยตาย
ไม่ใช่ ค่ะ
เออซึ่งเนี่ยเนี่ยวันนี้เอ่อเป็นวันแรกที่อาอาพี่ได้เห็นเอ่อกับตาเพราะตะกี้เนี่ยก่อนออกจากบ้านเนี่ยน้ำมันรั่วเอ่อเรียกช่างมาซ่อมที่บ้านช่างประปาเดินเข้ามาจริงช่างน้ำร้อนนะฮะเดินเข้ามาถึงเขาใส่แมสสามชั้น เป็นการเห็นคนใส่แมสสามชั้นครั้งแรกใส่สามชั้นจริงแล้วก็เนี่ยสุก็เป็นคนที่บอกว่าใส่แมสสามชั้นด้วย
ฮะ
ตอนนี้สองชั้นไม่พอแล้วนะฮะต้องเป็นสามชั้นแล้ว
ค่ะ ไม่พอไม่พอ
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะสุอยากบอกว่า ถ้าเราจะออกไปข้างนอก เซฟที่สุดคือ ถ้าจะกินน้ำกินไปจากบ้านหรือเตรียมไปไว้ในรถเรา จะเข้าห้องน้ำเข้าไปจากบ้าน
อืม
เผื่อว่า กันน่ะจะได้ไม่ต้องไปปวดไปเข้าห้องน้ำที่อื่นหรือไปหิวน้ำแล้วไปเปิดแมสกลางที่สาธารณะแล้วเปิดแมสแล้วดื่มน้ำกินอาหารไม่ควร
อืม
ถ้ามันหิวสุดๆถ้ามันหิวก็หายทนไม่ไหวกลับมาที่รถมาเปิดแมสในรถเราแล้วกินน้ำมันต้องอย่างนั้นนะพี่หนูทำขนาดนั้นค่ะ
อืม
หนูไปออกรายการไปไหนหนูแบบหนูบอกลูกเลยกินน้ำไปจากบ้านอย่า ถ้าหิวเข้าไปกินในรถ ไม่เสี่ยงเราจะพยายามไม่เสี่ยง
อืม อืม
การไปเปิดแมสคือโอ้โหโอกาสที่อะไรมันเข้ามานี่
เป็นเป็นเรื่องที่ที่อ่าเป็นแง่คิดที่ดีมากครับคุณสุครับเอ่อวิธีการของคุณสุคือวิธีการของผู้ที่เคยไปใกล้เอ่อเกือบจะเรียกว่าติดเชื้อมาแล้วอะแต่ติดเชื้อในระยะสั้นๆเอ่อแล้วก็
ไม่ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะติดเชื้อมาแล้วค่ะ หนูหนูกำลังกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ว่า ครั้งแรกหนูติด หนูไปแล้วหนูได้กลับ
อืม
แต่ถ้าหนูติดอีกครั้งต่อไปไม่รู้หนูจะได้กลับมาหรือเปล่า
อ่า
หนูกลัว หนูก็เลย
<laughs> เออ
หนูจะหนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดพี่
ครับหวังว่าคงได้แง่คิดนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเนี่ยใช้ชีวิตแบบที่หลายๆคนเขาใช้เอ่อผมเป็นคนหนึ่งฮะที่ชอบฟังคนเขาเล่าว่าเขามีวิธีการในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร ในการที่จะดูแลการที่จะเตรียมยาการที่จะอะไรต่ออะไรเพื่อเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงจากการเป็นโควิดหรือถ้าเป็นโควิดแล้วเราจะเป็นให้น้อยที่สุดหรือว่ามีอาการต่ำที่สุดได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
และนี่นี่คือคุณสุได้ในแง่คิดมาก
ใช่ค่ะ แล้วแล้วเวลาอยู่บ้านนะพี่
อืม
หนูก็ไม่ใช่ว่าทำแค่นั้นนะอยู่บ้านสิ่งที่หนูต้องกินคือหนูจะกินน้ำมะนาววันมะนาวหนึ่งลูก กดแล้วบีบบีบหนึ่งลูกเลยค่ะใส่น้ำร้อนแล้วหนูกินทุกเช้าแล้วกินก่อนนอนเช้าก่อนนอนมะนาวหนูกินเท่ากับหนูกินมะนาววันละสองลูก
อืมอืม
หนูไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ บางทีเหยาะเกลือนิดหน่อย น้ำขิงร้อนหนูกินทุกวันเช้าเย็น เช้าเย็น
อืม
กระชาย น้ำกระชาย นานๆกินทีหรือบางที mix กันกับน้ำขิงหนูกิน
อืม
แล้วก็หนูก็ต้มสมุนไพรแล้วก็อังเอาหน้าอังบ้างบางทีถ้ามีเวลาก็อบเอาผ้าห่มคลุมอบตัวหนูก็ทำเพราะว่ามันไม่ได้ ลงทุนเยอะแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อืมนะฮะ
หนูก็เชื่อว่าสมุนไพรไทยมันก็เพราะมีหลายคนที่ที่เขาบอกบอกมามัน มันช่วยได้อะไรเงี้ย
อ่า แน่นอนครับ
หนูก็ทำค่ะ
สมุนไพรไทยก็ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่ร่ำลือนะฮะว่าสามารถที่จะระระงับยับยั้งได้แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี
ค่ะ
เรื่องของสมุนไพรบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องระมัดระวังด้วยยังไงสมุนไพรก็คือยาชนิดหนึ่งนั่นเอง
ค่ะ
วันนี้ได้แง่คิดจากคุณสุนารีเยอะมาก เอ่อแล้วก็สนุกสนานได้ย้อนกลับไปดูตอนสาวๆสวยๆนะฮะเอ่อแล้วก็ได้ได้ได้รู้จากวิธีวิธีใช้ชีวิตใน New Normal อย่างนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอบคุณครับสุครับเอ่อเมื่อโควิดซาแล้วเราจะได้มานั่งคุยกันใกล้ๆอีกทีนะฮะ
ค่ะ หวังว่าอย่างนั้นนะคะหวังว่าเร็วๆวันนี้นะขอให้มันจบอ่ะเต็มที่อย่างช้าภายในปีนี้เถอะนะปีหน้า
<laughs> เนาะ
เราจะได้อยู่กันแบบหายใจเต็มปอดกันบ้างเนาะพี่เนาะ
ครับขอบคุณครับ
สุอยากฝากกำลังใจถึงทุกๆคนนะคะพี่หนูอยากฝากกำลังใจถึง
ครับ
ถึงทุกๆคนนะทุกคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลย คนรวยคนระดับกลางคนระดับล่างทุกวันนี้อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเพราะฉะนั้น อย่าอย่าเครียดมากจนเกินไปอย่าวิตกกังวลจนเกินไป
ฮะ
อย่างที่สุบอกว่า บางที เราเราสามารถปรับและอยู่มันได้ค่ะเราเรารู้ว่ามันมายังไงเราก็พยายามดูแลตัวเองแต่ที่สำคัญที่สุดต้องเรื่องของกำลังใจเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะถ้าเราไม่สู้ กำลังใจรอบข้างเป็นล้านดวงก็ไม่สามารถที่จะเกิดผลได้ นะคะถ้าคุณปวกเปียกกำลังใจร้อยล้านดวง ดันคุณไปยังไงคุณก็ล้มเพราะฉะนั้นกำลังใจของตัวเองสำคัญที่สุดนะ
ถูก
สู้ก่อนแล้วพวกเราจะส่งกำลังใจให้คุณนะ
ถูกต้องครับคุณสุนารี ราชสีมาครับปรบมือได้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับโชคดีนะครับโชคดีครับ